สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเป็นเพียงแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ เป็นแนวทางซื้อหวยของรัฐบาลครับ ประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มื้อนี้ให้ทักษะเด่นครับ แปดห้าเก้าศูนย์หนึ่ง ครับ เขาต่อๆกันมายาวๆแล้วล่ะครับ ก็ติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆครับ ตัดเป็นสามตัวครับ เก้าแปดห้า แปดห้าหนึ่ง แปดห้าศูนย์ ห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งแปดเก้าครับ สอง สองตัวครับ แปดห้า แปดเก้า แปดหนึ่ง แปดศูนย์ ห้าเก้าครับ ตัวเก่าครับบ่แน่ครับ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หลายตัวอยู่ครับ แต่ว่าสิตัดให้ที่หลังครับ เดี๋ยวสิให้ตัวเน้นครับ วิ่งรูดครับ แปดกับเก้าครับ สายวิ่งรูดครับ แปดเก้าครับ ตัวเดียวครับ ตัวเดียวให้เก้าครับ ตัวเดียวให้เก้าครับ ครับ นี่แหละครับ ตามที่ขีดเส้นใต้นี่แหละครับ เก้าแปดห้า แปดห้าหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งครับ สองตัวกับแปดห้า แปดเก้า แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งครับ แปดห้า แปดเก้า ศูนย์หนึ่งครับ มักครับ แปดห้า แปดเก้า ศูนย์หนึ่งครับ เน้นแปดเก้านี่แหละครับ ครับ เป็นแนวทางครับ ก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับ แต่ว่าก็เข้าต่อๆกันมายาวๆแล้ว ถ้าผู้ใดติดตามก็คือสิรู้อยู่ดอกครับ ก็บ่ได้บ่ต้องเว้าหลายเนาะครับ อย่าลืมเด้อครับ อย่าลืมกลับสลับโต๊ดเนี่ยครับ หรือสามตัวก็คูณหกครับ ถ้าว่าหลายตัวก็เอาตัวเน้นครับ ส่วนมากสิเข้าตัวเน้นครับ บ่ค่อยหลุดดอกครับ นานๆสิมีเข้าตัวบ่เน้นมาทีหนึ่งครับ ครับ ขอพลังบารมีครูบาอาจารย์จงบันดาลโชคแก่ผู้ที่รับชมทุกๆท่านให้เฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆเด้อครับ สาธุ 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 สวัสดีครับ